คุณเคยสงสัยไหมว่าหากมหาเศรษฐีคนหนึ่งจ่ายเงินให้หญิงสาวจนคลอดลูก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับไม่ใช่ชีวิตปกติของทารก แต่เป็นความสยองที่เกินกว่ามนุษย์จะรับไหว คุณกล้าฟังจนจบไหม เพราะความลับที่ถูกซ่อนอยู่ อาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเชื่อไปตลอดกาล ค่ำคืนหนึ่ง เสียงลมพัดแรงกระแทกหน้าต่างกระจกสูงของคฤหาสน์หรู ความเงียบงันหนักอึ้งปกคลุมทั่วทั้งห้องโถง โคมไฟระย้าส่องแสงสลัวเหมือนกำลังสั่นไหวตามแรงลม ชายผู้เป็นมหาเศรษฐีนั่งนิ่งบนเก้าอี้หนังสีดำ ดวงตาคมจ้องไปยังห้องด้านใน ที่นั่นหญิงสาวผู้ยากจนกำลังเจ็บท้องคลอด เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องสะท้อนทุกผนัง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อที่ฉุนจนแสบจมูก เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงข้างแก้มของเศรษฐี มือใหญ่กำแน่นกับที่เท้าแขน ในห้องคลอดเสียงร้องแผดดังขึ้นอีกครั้ง ร่างของเธอสั่นสะท้าน สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง แต่ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาปลอบ เมื่อเสียงทารกดังแหลมก้องขึ้น บรรยากาศทั้งคฤหาสน์พลันเปลี่ยนไป เสียงร้องนั้นไม่เหมือนเสียงเด็กแรกเกิดทั่วไป แต่กลับแหลมสูงยาวนาน เหมือนเสียงสัตว์ป่าที่ถูกปลุกจากหลับไหล หญิงสาวตัวสั่น เธอเบิกตากว้างเมื่อมองไปยังทารกในอ้อมแขนหมอ ร่างกายเล็กน้อยนั้นกลับมีบางสิ่งผิดปกติ ผิวซีดจนเกือบโปร่งใส และดวงตาคู่เล็กๆเปิดขึ้นทั้งที่เพิ่งลืมโลก แสงสีแดงเรืองวาบออกมาจากดวงตานั้น ทำให้ทุกคนในห้องหยุดนิ่ง แม้แต่หมอที่ถือเด็กไว้ยังสั่นสะท้านจนเกือบปล่อยร่วง เศรษฐีลุกขึ้นยืนช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังในอกตัวเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ จ้องลูกที่เพิ่งลืมตาดูโลกด้วยแววตาสั่นไหว และทันใดนั้นเอง ทารกน้อยหันหน้ามาทางเขา ริมฝีปากเล็กแย้มยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบที่ไม่ใช่เสียงเด็ก ดังลอดออกมาแผ่วเบา พ่อข้ารอท่านมานานแล้ว เสียงกระซิบนั้นก้องสะท้อนในห้อง ทั้งที่ไม่มีใครขยับปากนอกจากทารกน้อย หญิงสาวที่เพิ่งผ่านการคลอดจ้องด้วยดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายของเธอสั่นสะท้านเหมือนเลือดในกายเย็นแข็ง หมอผู้ทำคลอดหน้าซีดเผือด มือที่อุ้มทารกสั่นระริกจนเด็กแทบหลุดร่วง เขารีบวางเด็กลงบนเตียงผ้า แต่แสงสีแดงจากดวงตาเล็กๆยังไม่ดับลง มหาเศรษฐีก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ทุกก้าวที่เหยียบพื้นไม้ดังสะท้อนก้อง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เหงื่อเย็นไหลเป็นสายลงหลังคอ เมื่อเขายืนอยู่ตรงหน้าทารก เสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนเหมือนดังอยู่ในกะโหลกของเขาเอง ท่านสัญญาไว้ว่าจะให้ข้ากลับมาเกิดใหม่ ดวงตาเศรษฐีสั่นระริก ความทรงจำเก่าเลือนรางแล่นวาบเข้ามาในสมอง ค่ำคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เสียงเดียวกันนี้เคยกระซิบอยู่ในความฝันของเขา ขอให้เขาทำพิธีบางอย่าง แลกกับอำนาจและทรัพย์สินที่เขามีในวันนี้ หญิงสาวเริ่มร้องไห้สะอื้น เสียงสะอื้นสะท้อนแข่งกับเสียงลมภายนอก เธอพยายามลุกขึ้นแต่ไร้เรี่ยวแรง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งที่อยู่ในร่างทารก ดวงตาสีแดงคู่นั้นยังคงจ้องตรงมาที่มหาเศรษฐี และริมฝีปากเล็กๆกระซิบอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านต้องชดใช้แล้ว ลมหายใจของมหาเศรษฐีติดขัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบคอจากภายใน หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ โลกทั้งใบรอบตัวเริ่มสั่นไหว ทารกน้อยค่อยๆยกมือเล็กขึ้น นิ้วที่ดูบอบบางกลับยืดยาวผิดธรรมชาติ เล็บแหลมวาวสะท้อนแสงสีแดง ราวกับกรงเล็บของสัตว์นักล่า หญิงสาวร้องกรีดเสียงดัง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหาย ในห้องเหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่หลุดออกมาจากปากเด็กแรกเกิด หมอผู้ทำคลอดทรุดตัวลงกับพื้น ใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด เขาพึมพำเบาๆว่าไม่น่าจะเป็นมนุษย์ ก่อนร่างจะล้มฟุบไม่ขยับอีกเลย มหาเศรษฐีถอยหลังช้าๆ แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นยังคงจับจ้อง ร่างกายเขาหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงกับพื้น ไม่อาจขยับไปไหนได้เลย เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนและก้องสะท้อน ท่านได้ทุกสิ่งเพราะข้า และคืนนี้ข้าจะได้ร่างคืนจากท่าน ร่างทารกสั่นสะท้าน ผิวโปร่งใสเผยให้เห็นเส้นเลือดสีดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน แสงสีแดงพุ่งออกจากดวงตา ส่องตรงเข้าที่ดวงตาของมหาเศรษฐี ทำให้เขากรีดร้องลั่นจนเสียงแตกพร่า เสียงกรีดร้องนั้นสะท้อนทั่วคฤหาสน์ หน้าต่างทุกบานสั่นสะท้านจนกระจกแตกร้าว โคมไฟระย้าสั่นแรงราวกับจะหล่นลงมา มหาเศรษฐีทรุดเข่าลงกับพื้น มือกุมศีรษะจนเล็บจิกหนังหัวเลือดไหล ในดวงตาของเขาสะท้อนภาพเปลวไฟ เปลวไฟที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แต่เป็นไฟจากที่ใดสักแห่งที่มืดมิดและว่างเปล่า หญิงสาวพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่ขาเธออ่อนแรงเกินไป ทุกก้าวเหมือนถูกดึงกลับ สายตาของเธอจับจ้องลูกน้อยที่ไม่ใช่ลูกของเธออีกต่อไป ทารกน้อยหัวเราะเสียงสูง เสียงนั้นสั่นสะท้านราวกับกระจกแตก ผิวซีดเริ่มแตกเป็นเส้นร่อง เผยให้เห็นแสงแดงเจิดจ้าไหลออกมาเหมือนแม่น้ำไฟ มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเขากลายเป็นสีแดงวาววับเหมือนทารก ปากอ้ากว้างพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ สัญญาได้ถูกทำให้สมบูรณ์แล้ว หญิงสาวเบิกตากว้าง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด ในอกเธอเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ เหมือนโลกทั้งใบกำลังปิดตายลงตรงหน้า และทันใดนั้นเอง แสงสีแดงก็ปะทุออกมาจากร่างมหาเศรษฐี กวาดกลืนทุกเงาทุกเสียง และทุกชีวิตในห้องนั้นเข้าสู่ความมืดที่ไร้ก้นบึ้ง แสงสีแดงปกคลุมทั้งคฤหาสน์ กำแพงสูงที่หรูหรากลายเป็นรอยแตกยับเยิน เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงถูกไฟสีเลือดกลืนหาย เสียงไม้แตกดังสะท้อนเหมือนบ้านทั้งหลังจะถล่ม หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง ร่างถูกแรงลึกลับยกขึ้นกลางอากาศ เส้นผมปลิวว่อนน้ำตาไหลพราก เธอมองลงมาเห็นมหาเศรษฐีกำลังยืนตรง ในดวงตาของเขาไม่มีแววมนุษย์เหลืออยู่ ทารกน้อยคลานออกจากผ้าห่มสีขาวที่เปื้อนเลือด ร่างกายเล็กบิดเบี้ยวเหมือนกำลังเติบโตเร็วเกินไป ข้อต่อดังกรอบแกรบ ผิวซีดแตกออกเผยให้เห็นแสงสีแดงพุ่งไหลจากด้านใน มหาเศรษฐีและทานกสบตากัน ทั้งสองแสแยะยิ้มเหมือนรู้ความลับเดียวกัน เสียงหัวเราะต่ำและสูงประสานกัน ก้องสะท้อนทั่วทั้งคฤหาสน์เหมือนเสียงนับร้อยหลอมรวม หญิงสาวหอบหายใจแรง หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะระเบิด เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับถูกกลืนหายไปในอากาศที่หนักอึ้ง ทันใดนั้น มหาเศรษฐีหันมาสบตาเธอโดยตรง ริมฝีปากขยับช้าๆ เอ่ยถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เจ้าก็จะเป็นของเราตลอดกาล หญิงสาวสะบัดหัวแรง น้ำตาสาดกระเซ็นออกมา เธอส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง เสียงหัวใจของเธอดังกลบทุกสิ่งรอบตัว ร่างของทารกที่กำลังเติบโตผิดธรรมชาติ ยืนได้ด้วยขาที่ยาวขึ้นผิดรูป เล็บยาวแหลมคมลากไปบนพื้นไม้ เกิดเสียงขีดข่วนยาวนานเหมือนกรีดใจ มหาเศรษฐีเอื้อมมือออกมา แสงสีแดงจากดวงตาเขาพุ่งตรงเข้าหญิงสาว ร่างเธอสั่นสะท้านจนแทบแตกเป็นเสียง ความร้อนแรงเหมือนไฟเผาจากข้างใน เธอกรีดร้องจนเสียงแหบพร่า แต่เสียงหัวเราะของมหาเศรษฐีและทารก ดังก้องซ้อนทับ กลืนเสียงร้องนั้นจนไม่เหลือร่องรอย พื้นห้องเริ่มแตกร้าวเป็นทางยาว แสงสีแดงทะลักขึ้นมาจากรอยแยก ลมแรงพัดหมุนจนผ้าม่านฉีกขาด คฤหาสน์ทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนใกล้ถล่ม หญิงสาวถูกดึงเข้าใกล้ทั้งคู่ช้าๆ แรงที่มองไม่เห็นพันธนาการเธอแน่นหนา ทุกลมหายใจเจ็บปวดเหมือนมีคมมีดบาดในอก และในห้วงวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบที่ไม่ใช่ของทารก ไม่ใช่ของมหาเศรษฐี แต่เป็นเสียงที่เก่าแก่และทรงพลังยิ่งกว่า ดังขึ้นจากรอยแยกใต้พื้น พิธีกรรมยังไม่สมบูรณ์ พื้นทั้งห้องสั่นสะท้านแรงยิ่งกว่าเดิม รอยแยกขยายกว้างจนกลืนพรมหรูหรา แสงสีแดงเปลี่ยนเป็นสีดำขุ่น ควันเย็นเยือกพวยพุ่งพุ่งออกมา กลิ่นเหม็นไม่ผสมกำมะถันฟุ้งกระจายจนหายใจติดขัด มหาเศรษฐีชะงัก ดวงตาที่เคยลุกวาบเริ่มสั่นระริก เขาหันไปมองทารกที่ยืนผิดรูปตรงหน้า ทั้งคู่ดูเหมือนหวาดกลัวต่อเสียงนั้น ราวกับรู้ดีว่ามันคือเจ้าของสัญญาที่แท้จริง หญิงสาวหอบหายใจแรง สายตาสั่นพร่าจากน้ำตา แต่เธอเห็นชัด ในควันดำที่พวยพุ่งขึ้นมานั้น มีร่างหมาค่อยๆโผล่ขึ้นทีละน้อย แขนใหญ่ยักษ์ยาวปกคลุมด้วยเงา เล็บยาวเหมือนหอกสีดำเจาะพื้นเป็นรู ทุกการเคลื่อนไหวทำให้ห้องโถงสั่นไหว โคมไฟระย้าหล่นลงมาดังสนั่น แตกกระจายเป็นเศษแก้วพร่างพราย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงคำประกาศ แต่เป็นคำสั่งที่ก้องสะเทือนเหมือนฟ้าผ่า จงส่งมอบสิ่งที่ข้าต้องการ มหาเศรษฐีทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมอกเหมือนถูกกดทับด้วยภูเขา ทารกที่ผิดรูปเบิกตากว้าง ดวงตาสีแดงวาววับ แต่แฝงด้วยความหวาดหวั่นที่ปกปิดไม่ได้ หญิงสาวตัวสั่น ไม่รู้ว่าสิ่งที่ต้องการของเสียงนั้นคืออะไร แต่เธอเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ยังไม่ใช่ความน่ากลัวที่สุดที่จะเกิดขึ้น พื้นคฤหาสน์แตกร้าวต่อเนื่อง เสาใหญ่ที่เคยมั่นคงเริ่มเอนเอียง เสียงไม้หักดังสะท้อนเหมือนคำเตือนของหายนะ ร่างมหึมาที่โผล่ขึ้นจากรอยแยก เผยให้เห็นใบหน้าที่ไร้ดวงตา แทนที่ด้วยโพรงมืดลึก ควันดำไหลวนออกมาไม่หยุด เสียงหายใจของมันดังก้องเหมือนพายุ มหาเศรษฐีพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่ร่างกลับถูกตรึงแน่นอยู่กับพื้น ดวงตาของเขาเปลี่ยนสี จากแดงเจิดจ้าเป็นดำมืดสนิท ราวกับกำลังถูกกลืนกิน ทารกที่ผิดรูปส่งเสียงร้องแหลมสูง เสียงนั้นไม่เหมือนเด็กร้อง แต่มันเหมือนเสียงสัตว์นับพันที่โหยหวนพร้อมกัน ผนังทั้งห้องสั่นสะท้าน ภาพวาดโบราณหล่นลงมาแตกกระจาย หญิงสาวหายใจติดขัด ความหนาวเย็นจากควันดำแทรกซึมเข้ากระดูก ร่างกายเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่สายตายังจับจ้องร่างยักษ์ย้ายตรงหน้า ร่างที่ค่อยๆโน้มต่ำลงมา เหมือนนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่ออย่างใกล้ชิด เสียงทุ้มต่ำจากรอยแยกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ เจ้านี่ถึงเวลาชำระแล้ว มหาเศรษฐีตะโกนลั่น เสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด เขายกมือขึ้นเหมือนจะอ้อนวอน แต่เงามืดจากร่างมหึมาพุ่งเข้าคลุมร่างเขาทั้งหมด กลืนเสียงร้องให้เงียบหายไปในพริบตา เงามืดกลืนร่างมหาเศรษฐีหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีเลือดไม่มีร่างกายแตกสลาย มีเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบา เหมือนวิญญาณถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียง ทารกผิดรูปยืนนิ่ง แสงสีแดงในดวงตาดับวูบ แทนที่ด้วยความว่างเปล่าเย็นเยียบ ผิวซีดของมันเริ่มแตกร้าว ควันดำไหลออกจากรอยแตกทีละเส้น หญิงสาวกรีดร้อง เสียงสั่นสะท้อนในความเงียบที่กดทับ เธอพยายามถอยหลัง แต่ร่างเธอเหมือนติดอยู่ในโคลนหนืด ทุกก้าวคือความทรมาน ร่างมือหมายื่นมือออกมา นิ้วที่ยาวราวหอกทิ่มลงพื้น เกิดรอยแยกใหม่แตกกระจาย ไฟสีดำพุ่งขึ้นมาเผาไหม้ทุกสิ่งรอบตัว เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ต่อมหาเศรษฐีอีกแล้ว แต่เป็นต่อเธอโดยตรง เจ้าคือพยาน และพยานต้องไม่ถูกปล่อยไป หัวใจหญิงสาวหยุดเต้นไปชั่วขณะ สายตาเธอพร่าเลือน โลกทั้งใบหมุนวนเหมือนถูกดูดลงไปในรอยแยกมืดมิด ก่อนที่เสียงกรีดร้องสุดท้ายของเธอ จะถูกกลืนไปพร้อมกับความมืดที่ไร้ก้นบึ้ง ควันดำปกคลุมทั้งคฤหาสน์ กำแพงที่เคยหรูหราพังทลายลงทีละส่วน เสียงโครงสร้างถล่มดังก้อง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้นนอกจากความเงียบอันหนาวเหน็บ ทารกผิดรูปยังยืนนิ่งกลางห้อง ร่างกายบิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าโครงมนุษย์ ควันดำไหลลวนรอบตัวมัน เหมือนเกราะของสิ่งที่กำลังถือกำเนิดใหม่ จากรอยแยกใต้พื้น ร่างมหึมาค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ เกินกว่ากำแพงและเพดานจะกักขังได้ ดวงตาที่ไร้ดวงตา กลับส่องประกายเย็นเยียบที่กดทับหัวใจผู้มอง เสียงกระซิบดังก้องซ้อนกันหลายพันเสียง ท่วมท้นจนไม่อาจแยกคำพูดได้ แต่ทุกถ้อยคำแฝงด้วยคำสัญญา คำสัญญาที่ไม่ใช่เพื่อมนุษย์ แต่เพื่อสิ่งที่กำลังจะมาแทนที่พวกเขา ร่างหญิงสาวถูกยกขึ้นจากพื้นอีกครั้ง ดวงตาเบิกโพลงน้ำตาแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ริมฝีปากขยับเหมือนอยากร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงาดำพุ่งเข้าหาเธอรวดเร็ว โอบรัดจนร่างเธอสั่นสะท้าน เสียงแตกหักเบาๆดังขึ้นภายใน และทุกอย่างดับวูบลงในความเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวเราะต่ำของร่างหมา สะท้อนก้องไปทั่วซากคฤหาสน์ที่ถูกความมืดกลืนกิน ซากคฤหาสน์เหลือเพียงเถ้าดำและกลิ่นไม่ฉุนแสบจมูก พื้นดินรอบๆแตกเป็นร่องลึกเหมือนบาดแผลขนาดมหึมา ต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่มกลายเป็นเถ้าถ่าน แม่น้ำใกล้ๆเดือดพล่านจนปลาตายลอยเกยฝั่ง กลางซากปรักหักพัง ทารกผิดรูปยังคงยืนอยู่ ร่างมันสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงข้อต่อดังกรอบแกรบเหมือนกระดูกแตกงอก ผิวหนังซีดฉีกออกเผยให้เห็นกล้ามเนื้อสีดำส่องแสง ร่างมหึมาที่โผล่จากรอยแยก ก้มศีรษะลงมาช้าๆ เงาดำจากมันปกคลุมทั่วทุ่งกว้าง แม้แสงจันทร์ก็ไม่อาจส่องทะลุ เสียงกระซิบหลายพันเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนรอบทุ่งจนพื้นดินสั่น การเกิดใหม่ ใกล้สมบูรณ์แล้ว ร่างทันกระชูมือขึ้น นิ้วแหลมเหมือนกรงเล็บกรีดอากาศ รอยแยกใหม่เปิดออกทั่วพื้นดิน ไฟดำพุ่งขึ้นทีละเส้นราวกับงูจำนวนมาก เลื้อยไปในความมืดที่ไร้ขอบเขต จากที่ไกลโพ้น เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังลอยมา เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยพลังแปลกประหลาด ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามต้านแรงชั่วร้ายที่กำลังครอบงำโลกใบนี้ เสียงสวดมนต์ดังชัดขึ้นทีละน้อย ท่ามกลางลมหนาวที่พัดแรงราวพายุ ควันดำที่หมุนวนชั่วครู่หยุดนิ่ง เหมือนกำลังหวาดหวั่นต่อพลังที่มองไม่เห็น ร่างมหึมาที่โผล่จากรอยแยก สถานไหวเล็กน้อย เสียงหายใจดังก้องเหมือนฟ้าร้องไกลกลอย โพรงว่างลึกแทนดวงตา พลันส่องประกายขุ่นมัวราวกับถูกแทงด้วยแสง ทารกผิดรูปแผดเสียงร้องสูงจนพื้นสั่น เล็บยาวข่วนลงบนดินที่แตกร้าว ประกายไฟสีดำพุ่งกระจายเป็นทางยาว แต่เสียงสวดมนต์ยังคงก้องต่อเนื่อง แทรกซึมเหมือนหยดน้ำทะลุหินแข็ง ท้องฟ้าเหนือคฤหาสน์ที่กลายเป็นซาก ปกคลุมด้วยเมฆดำหนาทึบ ทันใดนั้นแสงวาบสีทองพุ่งทะลุจากก้อนเมฆ เส้นแสงแหวกผ่านความมืด ตกกระทบตรงกลางรอยแยก ร่างมหึมาส่งเสียงคำรามสถานโลก เหมือนเสียงสัตว์ร้ายพันตัวโหยหวนพร้อมกัน ควันดำที่เคยไหลลวนเริ่มแตกกระจาย ส่วนหนึ่งหายวับไปเมื่อสัมผัสแสงนั้น หญิงสาวที่ถูกกลืนไปในความมืด พลันลืมตาขึ้นช้าๆ แสงสะท้อนในตาเธอกลับคืนมา ราวกับวิญญาณที่ถูกดึงออกจากหุบเหวลึก และกำลังถูกบางสิ่งนำพากลับคืน ลมหายใจแรกของหญิงสาวดังขึ้นสั่นเครือ ร่างเธอที่เคยไร้เรี่ยวแรงเริ่มเคลื่อนไหว แสงสีทองแผ่วเบาโอบล้อมร่าง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นดึงเธอออกจากเงามืด ทารกผิดรูปกรีดร้องเสียงหลอน แสงสีแดงในดวงตาลุกวาบราวกับไฟ มันเหวี่ยงกรงเล็บขึ้นฟาดใส่ท้องฟ้า แต่กลับถูกเส้นแสงสีทองห่อพันไว้แน่น เหมือนโซ่ที่สร้างจากคำสวดเก่าแก่ ร่างมหึมาที่ครองรอยแยก คำรามจนพื้นดินสะเทือน เสียงหลายพันเสียงซ้อนทับกันดังก้อง ไม่มีผู้ใดจะหยุดข้าได้ แต่เสียงสวดมนต์กลับทวีคมชัดขึ้น ดังทั้งใกล้และไกล ทุกพยางค์กรีดลึกลงในความมืด เหมือนคมมีดแทงทะลุม่านหมอกที่หนาทึบ หญิงสาวลุกขึ้นยืน แสงสีทองในตาสะท้อนประกายชัดเจน เธอไม่รู้ว่าพลังนั้นมาจากไหน แต่ร่างกายเธอกลับอบอุ่นแข็งแรง เหมือนเลือดที่ไหลเวียนเป็นของใหม่ เงาดำรอบๆส่งเสียงแหลมบาดหู เหมือนถูกรบกวนด้วยสิ่งที่พวกมันไม่เคยคาดคิด รอยแยกเริ่มสั่นสะท้าน และร่างมหึมาที่สูงตระหง่าน ค่อยๆถูกแสงทองผลักดันให้ถอยกลับลงไปทีละก้าว เสียงคำรามของร่างมหมาดังก้องสะเทือนฟ้า แผ่นดินรอบๆแตกกระจายเป็นเส้นทางยาว ไฟดำพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง พยายามกลืนกินเส้นแสงสีทองที่ยังคงส่องเจิดจ้า ทารกผิดรูปดิ้นพล่าน ร่างกายบิดงอเหมือนจะฉีกออกเป็นสองส่วน เสียงกรีดร้องสูงแหลมสะท้อนเข้าไปในโสตประสาท ทำให้หญิงสาวเจ็บปวดจนแทบทรุดลงกับพื้น แต่แสงสีทองที่โอบล้อมเธอไว้ยังไม่ดับลง เธอยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วปล่อยประกายทองไหลออกมา เส้นแสงนั้นพุ่งเข้าพันธนาการทารกทันที ทำให้มันกรีดร้องโหยหวน เล็บแหลมคมข่วนอากาศแต่ไม่อาจฉีกโซ่นั้นได้ ร่างมหึมาจ้องมาที่เธอ โพรงลึกแทนดวงตากลับลุกวาบด้วยเพลิงดำ เสียงนับพันซ้อนกันดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือกุญแจ เจ้าคือผู้ถูกเลือก หญิงสาวตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอไม่เข้าใจว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกกำลังบอกเธอว่า ชะตากรรมทั้งหมดอาจขึ้นอยู่กับเลือดเนื้อของเธอเอง หญิงสาวก้าวถอยหลัง แต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบอยู่บนอากาศว่างเปล่า รอบตัวไม่มีพื้นไม่มีผนัง มีเพียงความมืดที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ทารกผิดรูปยังถูกพันธนาการด้วยแสงทอง แต่ร่างมันกลับเติบโตต่อเนื่อง กระดูกงอกยาวออกมาเหมือนปีกหัก เสียงแตกหักดังสะท้อนราวกับกิ่งไม้ถูกหักนับร้อยครั้ง ร่างหมาคำรามจนเมฆดำแตกกระจาย ไฟดำพวยพุ่งพุ่งออกมาจากรอยแยก กลืนแสงจันทร์และดวงดาวทั้งหมดบนฟ้า โลกทั้งใบเหมือนเหลือเพียงคืนมืดที่ไม่มีรุ่งอรุณ หญิงสาวยกมือขึ้นอีกครั้ง เส้นแสงทองส่องออกมาจากอกเธอเอง แรงสั่นสะท้านแล่นผ่านหัวใจ เหมือนบางสิ่งโบราณตื่นขึ้นภายในเลือดเนื้อเธอ เสียงสวดที่เคยดังอยู่ไกลโพ้น ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเสียงที่ออกมาจากปากเธอเอง แม้เธอไม่รู้จักถ้อยคำเหล่านั้น แต่ลิ้นและลมหายใจขับออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ร่างมหึมาสะดุ้งถอยหลัง โพรงมืดในใบหน้าส่องประกายโกรธเกรี้ยว เสียงหลายพันเสียงแผดร้องพร้อมกัน เจ้าถูกกำหนดให้เป็นภาชนะของข้า หญิงสาวหยุดชะงัก แสงทองรอบตัวสั่นไหวแรง คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เพราะความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้กำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้า หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา เสียงก้องสะท้อนในหัวซ้ำๆ ภาชนะของข้า ภาชนะของข้า เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แต่แสงทองที่พุ่งออกจากร่างยังคงไม่ดับ กลับยิ่งสว่างกว่าเดิม ราวกับกำลังตอบโต้ต่อคำประกาศแห่งความมืด ทารกผิดรูปกรีดร้องโหยหวน ร่างมันเริ่มแตกออกทีละส่วน ผิวหนังฉีกขาดเผยให้เห็นเส้นเลือดสีดำ ที่ไหลวนราวกับแม่น้ำแห่งความตาย ทุกครั้งที่มันดิ้นเสียงกรีดร้องนั้นก้องไปถึงฟ้า ร่างหมาคำรามจนพื้นสั่นสะเทือน เงาดำจากมันพุ่งตรงเข้าหาหญิงสาว เหมือนจะกลืนเธอทั้งร่าง แต่เมื่อเงาดำแตะถึงผิว กลับถูกแสงทองแผดเผาจนแตกสลาย หญิงสาวกรีดร้องออกมาพร้อมแสง เสียงของเธอผสานกับถ้อยคำโบราณ ที่หลั่งไหลออกมาเองโดยไม่รู้ที่มา ท้องฟ้าสั่นสะเทือน แสงทองผ่าทะลุเมฆดำราวกับสายฟ้าสวรรค์ ร่างมหึมาเอนตัวถอย โพรงว่างแทนดวงตาลุกวาบด้วยความโกรธ เสียงหลายพันเสียงดังพร้อมกันจนแผ่นดินแตก เจ้าไม่ใช่ผู้ต่อต้าน เจ้าเกิดมาเพื่อข้า หญิงสาวชะงัก ริมฝีปากสั่น เพราะลึกลงไปในหัวใจ เธอเริ่มได้ยินความจริงบางอย่าง เสียงที่ไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่มิตร แต่เป็นเสียงจากเลือดของเธอเอง ที่กำลังยืนยันสิ่งที่ร่างหมาพูด หัวใจหญิงสาวเต้นถี่จนแทบแตก ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนร่างกายเธอกำลังตอบสนองต่อคำพูดนั้น แม้เธอพยายามปฏิเสธ แต่บางสิ่งลึกลงไปกลับสั่นสะเทือนด้วยการยอมรับ ดวงตาเธอส่องประกายทอง ทว่าแสงสีดำกลับแทรกเข้ามาในม่านตา สองสีตีกันรุนแรง เหมือนฟ้าผ่าและรัตติกาลปะทะกลางห้วงวิญญาณ ทารกผิดรูปกรีดร้องอีกครั้ง ร่างมันแตกออกจนเผยหัวใจสีดำเต้นตุบๆ เลือดสีมืดสาดกระเซ็นลงบนพื้น แต่หยดเลือดแต่ละหยดกลับกลายเป็นเงาสัตว์รูปร่างประหลาด คลานกระจายไปทั่วซากคฤหาสน์ ร่างหมาคำราม เงาดำจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นฟ้า บิดเบี้ยวกลายเป็นปีกขนาดใหญ่ ปกคลุมทุกแสงทองที่ยังเหลือ โลกทั้งใบเหมือนถูกปิดตายอีกครั้ง หญิงสาวทรุดเข่าลง เสียงสวดจากปากเธอหยุดชะงัก ลมหายใจหอบแรงเหมือนจะขาดใจ ในอกเต็มไปด้วยเสียงซ้อนทับกันหลายสิบเสียง บางเสียงกรีดร้องบางเสียงกระซิบ แต่ทั้งหมดต่างพูดสิ่งเดียวกัน เจ้าคือกุญแจแห่งการปลดปล่อย ไม่ใช่แค่ของข้า แต่ของพวกเราทุกสิ่งในเงามืด หญิงสาวก้มหน้าลง มือกุมอกแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เลือดไหลซึมออกมาระหว่างนิ้ว แต่หยดเลือดนั้นกลับส่องแสงแดงสลัว ไม่ใช่สีทองไม่ใช่สีมนุษย์ ดวงตาเธอสั่นไหว ครึ่งหนึ่งเป็นสีทองสว่างเจิดจ้า อีกครึ่งกลับกลายเป็นสีดำสนิท สองพลังปะทะกันในร่างเดียว ทำให้เธอกรีดร้องจนเสียงแตกพร่า ทารกผิดรูปที่ถูกพันธนาการ เริ่มหัวเราะเสียงหลอน หัวใจสีดำในอกมันเต้นแรงขึ้น สอดคล้องกับจังหวะหัวใจของหญิงสาว เหมือนทั้งคู่ถูกผูกพันด้วยเส้นสายลึกลับ ร่างมหึมาค่อยๆโน้มต่ำลง เงาดำคลี่คลุมจนพื้นและฟ้าไม่เหลือช่องว่าง เสียงนับพันซ้อนกันดังก้อง เลือดของเจ้าคือบานประตู และคืนนี้ประตูนั้นจะถูกเปิดออก หญิงสาวเบิกตากว้าง ร่างเธอสั่นสะท้าน ความร้อนและความเย็นไหลลวนในเส้นเลือดพร้อมกัน ทุกเส้นประสาทกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ลึกลงไปในจิตใจ มีเสียงหนึ่งที่ไม่เคยดังชัดเท่านี้มาก่อน เสียงนั้นไม่ใช่ความมืด ไม่ใช่แสงสว่าง แต่เป็นเสียงของเธอเอง ที่กำลังตัดสินใจว่าจะยอมเป็นกุญแจ หรือจะทำลายทุกสิ่ง อีเวนถ้าต้องสังเวยชีวิตตัวเอง ร่างหญิงสาวสั่นระริก เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก เสียงหัวใจดังโครมครามในอก แต่เสียงในหัวกลับดังยิ่งกว่า เลือกเสียที เลือดเจ้าจะกำหนดชะตา แสงทองกับเงาดำแย่งชิงกันในดวงตา ทุกครั้งที่แสงทองสว่างขึ้น รอยแยกใต้พื้นก็แคบลงเล็กน้อย แต่เมื่อเงาดำกลืนเข้ามา รอยแยกกลับขยายกว้างจนพื้นแทบแตกทั้งผืน ทารกผิดรูปหัวเราะสลับกับกรีดร้อง หัวใจสีดำในอกมันเต้นแรง เชื่อมจังหวะกับชีพจรของหญิงสาว เหมือนจะหลอมรวมเข้าด้วยกันทีละวินาที ร่างมหึมาโน้มลงใกล้ เงาดำจากมันห่อหุ้มรอบตัวเธอ เสียงหลายพันเสียงดังพร้อมกัน จงมอบกายจงมอบวิญญาณ แล้วเจ้าจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป หญิงสาวกัดฟัน หยดเลือดสีแดงสลัวหยดลงบนพื้นแตก แต่ทันใดนั้นหยดเลือดกลับลุกเป็นไฟสีทอง เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงจนเงาดำถอยกรูด ความร้อนแผ่ซ่านทั่วทั้งซากคฤหาสน์ดวงตาเธอส่องวาบ ครึ่งหนึ่งยังคงมืดดำ อีกครึ่งหนึ่งสว่างจนแทบแผดเผาโลก น้ำเสียงแหบแผ่วเล็ดลอดจากปากเธอ ข้าจะไม่เป็นภาชนะ ข้าจะเป็นจุดจบของพวกเจ้า แสงทองจากหญิงสาวลุกโชนเต็มร่าง เหมือนดวงอาทิตย์ฉายลงกลางคืนมืดมิด เงาดำและร่างหมาที่เคยครอบงำคฤหาสน์ค่อยๆถอยห่าง สถานกับพลังที่ไม่อาจต้านทาน ทารกผิดรูปกรีดร้องครั้งสุดท้าย ร่างมันแตกสลายเป็นเถ้าดำปนควัน แต่หยดแสงสีทองจากหญิงสาวส่องแทรกทำให้ความมืดจางหายไปทีละน้อย หญิงสาวหายใจหอบแรง ร่างเธอสั่นสะท้านด้วยความเหนื่อยล้า แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ ดวงตาครึ่งทองครึ่งดำส่องประกายอ่อนโยน บ่งบอกว่าเธอเอาชนะความชั่วร้ายได้ คฤหาสน์ที่พังทลายค่อยๆเงียบสงบ รอบกายเธอเต็มไปด้วยความเงียบงัน แต่ไม่ใช่ความน่ากลัวอีกต่อไป ทุกสิ่งเหมือนถูกชำระและปล่อยวาง หญิงสาวก้าวออกจากซากปรักหักพัง สายลมอ่อนพัดผ่านผม แสงจันทร์สาดส่องลงมา เธอยิ้มเล็กน้อย รู้ว่าความมืดอาจเคยเข้ามาในชีวิต แต่แสงแห่งใจและความกล้าหาญสามารถสร้างจุดจบ และนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ เสียงกระซิบสุดท้ายจางหาย ความมืดทั้งหมดถูกเก็บไว้ในความทรงจำ หญิงสาวยืนอยู่ท่ามกลางคืนที่สงบ พร้อมรับชะตากรรมและชีวิตที่ยังรออยู่ข้างหน้า